พากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เมนูสิเฮ็ดผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ วัตถุดิบก็สิมีไข่เยี่ยวม้าค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ใบกะเพราพริกกระเทียมตำหยาบไว้ค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาซอสหอยซอสฝาเขียวน้ำตาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับวัตถุดิบมื้อนี้ก็เตรียมไว้หมดแล้วค่ะพี่น้องจ้าไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้าสำหรับวันนี้นะคะ ผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกแม่น้องวุ้นก็ตั้งกระทะเนาะค่ะเนาะใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันร้อนใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอมค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปแล้วก็ผัดให้หอมค่ะพอไอ้พริกกระเทียมเริ่มหอมเราก็จะใส่ไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็ได้ทำการปอกเปลือกแล้วก็ผ่าซี่ไว้แล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดหมดเลยค่ะพี่น้องจ๋าทั้งหมดสิบลูกนะคะสิบฟองสิบฟองค่ะพี่น้องจ๋าพอเทไข่เยี่ยวม้าที่เราตัดไว้เป็นชิ้นลงไปแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆผัดนะคะ ใช้ตะหลิวตะล่อนเบาๆค่ะ เดี๋ยวไข่มันสิเละสิแตกค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพอผัดไอ้พริกกระเทียมเข้ากันกับไข่แล้วเราก็จะทำการปรุงเลยนะคะ ปรุงกันเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะแม่น้องวุ้นก็จะใส่น้ำมันหอยค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวค่ะ ผงชูรสค่ะ น้ำตาลทราย ผงชูรส รสดีใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ไข่เยี่ยวม้ามันสิมีความแซ่บความอร่อยอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มักทานเนาะค่ะเนาะสิกินกับข้าวต้มหรือว่ากินกับส้มตำอิหยังก็ปอกกินได้เลยค่ะ มีความนัวอยู่แล้วเฮาก็ปรุงบ่ต้องใส่หลายค่ะพี่น้องจ๋าปรุงพอให้มันเพิ่มรสชาติเนาะค่ะเนาะพอเราปรุงแล้วเราก็ค่อยไอใช้ทัพพีนะคะตะล่อนเบาๆค่ะพี่น้องจ๋าอย่าคนจึกจักจึกจักเด้อพี่น้องเละเมื่อดีต้องส่วนขึ้นมาแล้วเบาแล้วก็เทลงค่ะ เดี๋ยวมันก็ค่อยเข้ากันพี่น้องจ๋าพอผัดทุกอย่างเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันเนาะค่ะเนาะชิมดูรสชาติอร่อยเราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะนี่ค่ะ คอยไอ้ใส่ตะหลิวของเฮาตะล่อนเบาๆเด้อค่ะเด้อบ่แม่นคนคือจั่งเฮาผัดกะเพราหมูกะเพราหยังนี่ค่ะเดี๋ยวไข่สิเละชิมดูรสชาติเลยนะคะอร่อยแล้วแม่น้องวุ้นก็จะใส่ใบกะเพราเลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะหน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋าไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะแซ่บแล้วค่ะพี่น้องจ๋าขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็สิใส่ใบกะเพรานะคะนี่ค่ะพอเราใส่ใบกะเพราลงไปแล้วเราก็ใช้ตะหลิวตะล่อนเหมือนเดิมค่ะตักตักส่วนแล้วก็เทลงค่ะแบบเฮ็ดเบาๆนะคะพี่น้องจ๋าคือเฮาสิบ่คนคือจั่งเฮาผัดกะเพราทุกอย่างเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวไข่มันจะเละค่ะเดี๋ยวมันไม่เป็นชิ้นนะคะนี่ค่ะค่อยเอาตะหลิวส่วนเบาๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเนาะค่ะเนาะก็สิออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะกินกับข้าวสวยฮ้อนๆหรือว่าสิกินกับข้าวต้มก็ได้เด้อค่ะเด้อไปค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋าเตรียมถาดของเฮามาตักขึ้นเสิร์ฟเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าค่ะนี่ค่ะถาดของแม่น้องวุ้นก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะแม่น้องวุ้นก็สิเทผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าขึ้นเสิร์ฟกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเทเลยนะคะหอมๆใบกะเพราค่ะผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อขันมักขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกะอย่าลืมแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋าเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ไลหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ